โอ้ย ลำซำเอ้ย เอ้า กินดีๆก็ไม่กิน โอ้ตายตายตาย ให้อ้ายกินเศษขาเจ้าของ ขี้น้ำขาเจ้าของ เอ้า เฮีย เฮีย เฮียตัง เฮียตัง ไอเฮีย เฮีย เฮียครับ ดูขาหนะครับ เฮีย เมื่อวาน เมื่อคืน ข่อยอามให้เจ้าแล้ว ข่อยอามให้เจ้าแล้ว โอ้ย เจ้าก็เนาะ สรรหาเวียกให้ข่อยอีหลีว่ะ <laughs>